เชียงรายและอารักษ์เมืองเชียงรายใน ชุดถัดไปเสร็จ ในการฟ้อนชุดนี้แล้วนะครับจะเป็นการฟ้อนเพื่อถวายในรวมภาพรวม และหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปในเวลานี้นะครับ ได้ฟ้อนเพื่อถวาย สะดือเมืองเชียงรายและอารักษ์เมืองเชียงรายเรียบร้อยหลังจากนี้เป็นต้นไป เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ได้ร่วมกันใส่ขันดอกสะดือเมืองเชียงราย นับแต่เวลานี้เป็นต้นไปการประกอบพิธีในการเข้าอินทขิล เดือนแปดเข้าเดือนเก้าออกใส่ขันดอกสะดือเมืองเชียงราย ในวันแรกวันนี้ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรม สิบสาม ค่ำเดือนแปดเหนือได้สำเร็จใส่ขันดอกสะดือเมืองเชียงรายณวัดกลางเวียง จันทโลการาม เป็นที่เรียบร้อยบัดนี้สืบไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองสะดือเมืองเชียงรายเรื่อยไปนับแต่เวลานี้ซึ่งในขณะนี้ ท่านพระอาจารย์พระมหาภูรินัทวชิราโภ สำหรับบริเวณบริการ ขันดอกเพื่อใส่ขันดอกบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสะดือเมืองเชียงรายได้ตามอัธยาศัยนับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป เริ่มตั้งแต่วันนี้แรมสามค่ำแรมสิบสามค่ำเดือนแปดเหนือตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ เรื่อยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเป็นวันสุดท้าย ซึ่งตรงกับขึ้นสามค่ำเดือนเก้าเหนือขอประชาสัมพันธ์และเรียนท่านผู้มีเกียรติคณะศรัทธาท่านสาธุชนทุกทุกท่านได้ทราบ
ตัดค่ะตัด ก่อนตัด